ยูริเตเลมันกับนิวคาสเซิลควรเสริมแค่ไหน นิวคาสเซิลมีข่าวกับหลายๆคนในการเตรียมซื้อตลาดรอบหน้านี้ และยูริเตเลมันก็เป็นข่าวตลอดกับทีมสาริกา เพราะเขาใกล้หมดสัญญากับต้นสังกัดและราคาน่าจะไม่แพงเกินไป อาจอยู่ที่ สิบแปดถึงยี่สิบสอง ล้านปอนด์ก็ถือว่าสมเหตุสมผล โดยสื่อรายงานว่าทั้งเอ็ดดี้ฮาวและสตาฟโค้ชก็สนใจในตัวแข้งชาวเบลเยียมคนนี้อยู่มาก และอยากได้มาร่วมทีมในซัมเมอร์หน้านี้ ถ้าจะวัดที่ผลงานการเล่นของเตเลมานก็ไม่ได้เทพขนาดนั้น แต่ทางเอ็ดดี้ฮาวอาจมองเห็นว่าเตเลมานอาจมาช่วยเสริมเกมรุกให้มีมิติเพิ่มขึ้นก็เป็นได้ ผลงานเขาก็มีทั้งช่วงดีและไม่ดีแต่หากได้มาย่อมเป็นผลดีกับทีมแน่นอน คือเกมรุกนิวคาสเซิลบางทีเวลามันอึดอัดมันจะเป็นตลอดทั้งเกมเลย แต่เวลายิงได้ก็ยิงได้บ่อย เวลาไม่ได้ก็เกมรุกตันไปเลย ทีมเลยต้องหาตัวเพิ่มมาเพื่อเปลี่ยนเกมบ้าง ให้มีช่องทางใหม่ๆในเกมรุก รวมถึงการเตรียมยื่นซื้อเจมเมดิสันแนวรุกอีกคนมาด้วยมาเพื่อเก็บบอลแถวสองและยิงไกลได้ด้วย กองกลางตัวรุกทีมชาติอังกฤษที่เก็บบอลได้ดี ยิงไกลดีสนับสนุนทีมได้มากเลยทีเดียว โดยสัญญาของเมดิสันเหลือแค่สองปี และโอกาสที่จะมานิวคาสเซิลได้ค่อนข้างมากแถมเอ็ดดี้ฮาวก็อยากได้ด้วย ถ้าถามว่าหากเราได้ทั้งเตเลมันทั้งเมดิสันมาแล้วเกมรุกของนิวคาสเซิลจะดีขึ้นเลยไหม มันคงยืนยันแน่นอนไม่ได้ เพียงแต่เอ็ดดี้ฮาวกำลังพยายามค่อยๆสร้างทีม ปรับจูนหาตัวที่มันเข้ากับระบบสโมสรได้ดีที่สุด เพราะนักเตะก็มีทั้งช่วงเล่นดีเล่นไม่ดีตามเวลา และนิวคาสเซิลต้องหานักเตะมาเสริมไว้เผื่อใครผลงานไม่ดีจะได้ทดแทนกันได้ และเราก็ได้เห็นแล้วว่าเวลาตัวหลักเจ็บ เกมของนิวคาสเซิลคุณภาพลดลงชัดเจนเลย นี่คงเป็นเหตุผลที่ต้องมีนักเตะมาทดแทนกันให้ได้มากที่สุด เพราะนิวคาสเซิลจะไม่มีวันกลับไปเล่นเพื่ออยู่รอดในพรีเมียร์ลีกอีกต่อไปแล้ว เราต้องเล่นแบบมีเป้าหมายในการไปเล่นถ้วยยุโรป ทั้งแชมป์บอลถ้วยบอลลีกหรือถ้วยเล็กเราก็ต้องเอาหมด ก็เพื่อสร้างแรงใจให้นักเตะและแฟนบอล ไม่ว่าสโมสรจะซื้อใครมา แฟนบอลก็พร้อมเชียร์และคาดหวังว่าทีมเดอะทูนจะดีขึ้นแน่นอน